ครับแม่บัว
แม่บัวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บัวสวัสดีค่ะ
โอ้ ยคิดฮอดคิดถึงอยู่เด้อแม่บัว ว่าเห็นเจ๊ตังว่าเห็นดนแล้ว
คิดฮอดกันคือกันนั่นล่ะคิดฮอดเกตังกับพ่อเซียนคือกันนั่นล่ะ
เป็นจังไดที่ว่าไปหาเนี่ยหวะจนได้มา
อยากไปอยู่จะเป็นยากหลายหลาย
จะได้ตามมาหาฮอดอุบล
แม่น <laughs> ความยากนี่หลายหลายแห้งๆหลาย
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกแม่บัวและพี่น้องมาได้ว่าสิมาเพราะว่าคิดว่าสิมาเล่นน้ำเพิ่นแล้วก็สิมา
เออ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ก็เห็นดนแล้ว
ค่ะ
ก็เลยว่าคิดฮอดสบายดีบ่แม่
สบายดีอยู่
ค่ะ
แต่ว่ายากแต่
บอก คือว่า
<laughs> ลูกหลานมาอยู่นำ
โอ้เลี้ยงหลานพร้อม
แม่นเลี้ยงหลานสองคน
ค่ะ เป็นจังไดฝันดีอยู่บ่แม่แต่ก่อนคือฝันดีฝันแม่นแท้
ลูกสาว โอ้ยงวดต้องหันก็บอกกันบ่าวแอมไปเอาอยู่เลขมันเป็นเลขเลี่ยงนะ
มันเป็นจังไดแม่
เจ็ดแปดเก้า
อ๋อ
เลขอืม
เข่าทั้งบนทั้งล่าง
เอางวดที่แล้วนั่นแม่
แม่นงวดที่แล้วนี่นะงวดที่ผ่านมา
แม่ฝันดีแต่ว่าบ่ได้ลงคลิปบอก
ฝันดี แม่นบ่ได้ลงคลิป
บ่ได้ลงอีก
บอกบอกบ่าวแอมไปเอาอยู่
บอกบ่าวแอมกับอืม ตรงนี้สามดาวไปเอาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ไปเอา
ค่ะ เพิ่นบ่ว่าง
ติดธุระพอดีค่ะ
แม่น เออ
เลยบ่ทัน
เลยไปเอา
งวดก่อนนี่ก็ฝัน
จ้ะ
ฝัน ฝันมันได้เก้าศูนย์ตัวเดียวเกินเลย
งวดก่อนทางกันถืออีกเก้าศูนย์ตรงๆ
แม่น แม่นฝันมันนี่สองงวดแล้ว
สองหวัดติดนะครับ
คิวทั้งสองงวด
ครับ
พี่น้องคันผู้ใดที่เคยติดตามแม่บัวนะคะแต่ก่อนนะคือแม่บัวก็จะทำช่อง YouTube นะคะ แต่ว่าช่วงนี้แม่บัวก็ติดภารกิจไม่สามารถที่จะเดินทางได้นะคะ ก็เลยเอ่อช่วงนี้จะพักก่อนวันนี้แอดเดินทางมาก็เลยจะมา ติดตามแนวทางความฝันในที่เราฝันดีนะพี่น้อง วันนี้ได้แม่ฝันว่าจะไดคะแม่
ฝันว่าได้ไปใจใต้กบ
ใช่ของ
แม่น ฝันว่าได้ไต่กบไปจับกบ
ค่ะ
ได้จับกบมาได้ตัวหนึ่งกบ ตัวบักใหญ่เหลียงอุ้ยอุ้ยอยู่กบ มันสิตีว่าใดก็บ่รู้คือกันเนาะ
ค่ะ
ไปไต่ไปไต่ไปก็เห็นผู้เฒ่า ฝันมักฝันเห็นแต่ผู้เฒ่านะ ผู้เฒ่าก็ใส่เสื้อดำ ใส่เสื้อดำใส่ดำเบิดนั่นนะแต่ว่าผมขาว
ฝันเห็นผู้เฒ่าพ่อแม่นบอก
แม่นฝันเห็นผู้เฒ่านั่นไปไปไต่กบนี่ย่างไปย่างไปก็ไปเห็นเพิ่น
ค่ะ
จับกบได้แล้วตัวหนึ่งแต่ว่าก็สิ
อ๋อฝันว่าได้จับกบแล้วจังจะไปเห็นผู้เฒ่าอะค่ะ
แม่น แม่นก็เลยย่างไปไปสิไปไต่อีกนะ
จะไปไต่อีก
ไปเห็น แม่นไปเห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งแม่น
ก็เลยไปเห็นผู้เฒ่า
เห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่ง เพิ่นก็ถามว่ามาหยังล่ะเพิ่นว่าโอ้ยยายบ่มาไต่กบดอกเพิ่นว่าหาอยากหากิน
ค่ะ จ้าแม่
แม่นเลยว่า ไปทางใดล่ะมันจั่งสิมีกบกบหลายเพราะคุณแนมก็ฮ้องอยู่พุ่นน่ะทางหลังพุ่นเพิ่นว่า
อันผู้เฒ่าอันนั้นว่า
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ไป ลงไปพุ่นน่ะลงไปหนองพุ่นกบมันหลายอยู่ฮ้องอยู่อุบอับอุบอับเพิ่นว่า
กบมันหลายอยู่เด้อทางคุณล่ะว่าติ
แม่น หลายอยู่ทางพุ่นน่ะ จับเอาในที่ล่ะเพิ่นว่าหกเจ็ดโตน่ะเพิ่นว่า
หกเจ็ดตัวที่แรก
เออหกเจ็ดโตน่ะเพิ่นคือบ่จับเอาเพิ่นว่าผู้เฒ่าน่ะว่า
ที่แรกแม่ได้ตัวหนึ่ง
แม่นได้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นว่าหกเจ็ดโตนี่คือบ่จับเอามานั่งขูดหมูอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ล่ะคือสิแม่นตัวเลขบ่จักเนาะ
ค่ะ ต้องมาจากไหนต้องพี่น้อง
หกเจ็ดโต
หกเจ็ด
ที่แรก ที่แรกแม่บัวแล้วจับได้ตัวหนึ่งเด้
แม่น
หมายความว่าตัวหนึ่งนี่จับไปแล้ว ตัวหนึ่งนี่เขาแปลบ่แม่
จับได้จั่งใด
เก้าหนึ่ง
ฮะ จับ
จับกบตัวหนึ่ง
มันมันมันสิบ่แม่นหาบ่แม่อีแม่ตีไปจะไดคะแม่บัวต้องให้แม่บัวตีซะก่อน
จับนี่ก็ เจ็ดเก้าห้าเนี่ยเขาแม่นแม่นบัวจับ
จับ อ๋อที่แม่บัวไอ้ฝันว่าได้จับกบตัวหนึ่งแม่บัวตีเป็นเจ็ดเก้าห้า
แม่น
กบเป็นเก้าบ่แม่
กบเป็นเก้ามือนี่เป็นห้าตัวหนึ่งก็สิเป็น
มือเป็นห้า จับเป็นเจ็ดบ่
เก้าห้าหนึ่งบ่หรือจั่งใด ตีบ่เป็นแน่เนาะมันก็
เอาพี่น้องลองตีซอยกันนะคะ
ตีช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อถ้ามันเข้า
ค่ะ
เป็นแม่บัวตีเนี่ยเป็นเจ็ดเก้าห้านะครับ
เจ็ดเก้าห้า
ครับ
กับเก้าหาหนึ่ง
เก้าห้า
สองหาง บ่แม่
สองห้า
แม่บัวตี
แต่ว่า อันผู้เฒ่าบอกให้ไปจับกบนั่น
สองหาง
กบเจ็ดโตนี่นั่นตีเอาเด้อพี่น้องมันสิเป็นตัวใดเราก็บ่รู้คือกัน
แต่ว่าผู้เฒ่าก็บอกอีก
เออผู้เฒ่าก็บอกอยู่
ไปจับเอาทำแม่หลายแถวตี
แม่หลายเด็กกบอยู่ทางหลัง
หกเจ็ดโตเป็นหกเจ็ด
หกเจ็ดโตพุ่น
หกเจ็ดตัว อาจจะเป็นเลขล่างหรือเปล่า
หกเจ็ด
ก็หกเจ็ดไว้ แม่นบ่แม่
แม่น
อันที่แม่พิจารณากับลูกหาแอดมินก็คือว่า บ่มั่นใจให้ผู้ฝันนี่มันแบบว่าตีเลข เอฟ ซี เบิ่งแม่ค่ะ
มากก็มากคือเก้าห้าหนึ่งแล้วเลข
เก้าห้า
เลขล่างก็คือเจ็ดหกนั่นล่ะ มากเจ็ดหก เลขล่าง
แสดงว่าแม่บัวนี่ที่ตีจับชุดแรกนี่จะเป็นจับตัวแรกนี่จะเป็นเจ็ดเก้าห้าบ่แม่ที่จับตัวหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
เจ็ดเก้าห้า
พี่น้องอันนี้เป็นตัวเลขที่แม่บัวตีเพราะว่าแม่บัวว่าแม่บัวได้จับตัวแรกก่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นตัวเลขก่อนตัวเลขก่อนคือจับอยู่เลยนะ
จับเป็นเจ็ด
แม่น
มือเป็นห้ากบเป็นเก้า ก็เลยเป็นตีตีเป็นเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
ส่วนว่าเก้าห้าหนึ่งนี่เพราะว่าผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าบ่แม่
เป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งเลย
ผู้เฒ่านี่ที่เป็นเก้าบ่
แม่ผู้เฒ่าที่เป็นเก่าเพราะว่าเพิ่นบอกไปจับโป๊อยู่หั่น
อ๋อ ไอ้ผู้เฒ่านี่เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
ที่แม่ก็เลยว่าผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
เป็นเก้า
แล้วก็เจ้าของก็จับพร้อมเป็นห้า
เจ้าของก็จับแม่นเป็นห้า
เป็นห้าแล้วก็ที่ตัวหนึ่งถือไว้ในมือแม่นบ่
แล้วก็
ตัวหนึ่งนี่ถือไว้อยู่แล้ว
ก็เลยเอาหนึ่งใส่พร้อม
เอาหนึ่งใส่พร้อม
มันก็เป็นปริศนาพี่น้องแต่ว่า คุณแม่ก็ตีให้เนาะ
ตีให้ส่ำนั้นล่ะ
ผู้ใดตีคือคุณแม่แน่ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง
ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าที่ว่า
ลองคอมเมนต์มาเบิ่ง
เจ็ดหกนี่ก็คือ
ตีเอา
ผู้เฒ่าบอก
ผู้เฒ่าบอกให้ไปจับกบ
แต่ว่ามันก็บ่พูดถึงเข้าตาที่แม่เว้าบ่ได้ยากเลยเนาะ
เอาบ่ยาก
มันตีออกมาเป็นตัวเลยนะคะท่านผู้ชม
ตีเอาเป็นตัวเลย
แล้วแม่บัวมักตัวใดครับมากที่สุดครับ
มากที่สุดก็
ตัวใดแม่
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
กับเจ็ดหก
ครับ
เลขล่าง
ครับเก้าห้าหนึ่งกับเจ็ดหกนะครับ
คุณผู้ชม อ่ะพี่น้อง ผู้ใดได้ฟังความฝันของแม่บัว
ก็ไปเอาวางหันหน้าบอกเบ้าเอ็มไปเอาก็บ่ไปเอาเข้าทั้งสองหมวดสามตัว
แต่เสียดายนะครับเนาะ
เอายังบ่ได้ไป
บอกเพิ่นอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่บอก
ครับ
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าพากันไปเอา
อีแม่บอกเพิ่นว่าจังได
บอกเพิ่นว่าไปเอาอั่นความฝันหรือบ่าวแอมเพิ่นเพิ่นก็ว่าสิมันสิไปเอาอยู่ฮอดมื้อมาบ่ไปเอา
ค่ะ
ก็คือว่าเพิ่นยังบ่มีดวง
สงสัยติดภารกิจเนาะ เอฟ ซี ก็เลยบ่ได้
เจ็ดแปดเก้าเต็มเต็มเจ็ดแปดเก้าเลขเรียงสับเพิ่นให้
เจ็ดแปดเก้า
แม่เจ็ดแปด
ตัดสองตัววินๆเลยบนรางนั่นแหละครับ
ถือว่าเข้าบนล่างแม่เนาะ
เข้าบนล่างสองงวดแล้วได้ฝันต่อกันมัน
ครับอันนี้จะ
ค่ะ
เก้าศูนย์นี่ก็แม่นเก้าศูนย์ก็
เป็นงวดที่สาม ครับ
ค่ะ พี่น้องได้เข้ามาแก้หน้าจอไว้เด้อพี่น้องค่ะเป็นความฝันของแม่บัว ปกติฝันแบบนี้แม่มัน ฝันแบบนี้มันเป็นไปบอกเคยแตกต่างตัวอะไร
งวดก่อนที่เพิ่นฝันฝันงวดก่อนนั่นหนึ่งห้าเก้าเข้าเต็มตัว
เขาสามตัวเลยค่ะแม่บัว
แม่นสามตัวเต็มเตี้ย แม่นออกหนึ่งห้าเก้าหนึ่งงวดก่อน
ค่ะ
หนึ่งห้าเก้า
หมดก่อนๆคุณแม่เนาะ
แม่นงวดก่อนที่ติดโควิด
ช่วงนั้นก็บ่เห็นกันหรอกพี่น้องแต่ว่าหากว่าให้ฟังซื่อๆนะคะเพราะว่าแอมน่ะเคยเห็นแม่บัวเวลาเราฝันเนี่ยเราจะมีโชคเกี่ยวกับความฝันแต่อีแม่แต่ก่อนอีแม่เคยไอ้เสี่ยงโชคลาภซื้อแล้วอีแม่ถือพร้อมได้แต่ก่อนแม่นบ่คะ
บ่เห็นกัน คือ
ค่ะ
คืออยู่ คือรู้อยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อยหลาย
แต่ว่างวดนี้เอาแม่ย้ำตัวเลขงวดนี้ให้แม่ หมายความว่าคือฝันเฮานี่ มั่นใจ ที่ว่า ฝันเห็นจับกบเนี่ยที่ว่าเขาเลยเนาะแม่
ว่ามันเข้า
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะ เก้าสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะแม่บัวเป็นให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
เกือบเต็มร้อยแล้วแม่เนาะ
เกือบเต็มร้อย
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องค่ะ จะได้กับฝาก เอฟ ซี ไว้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เป็นแนวทางเด้อพี่น้องค่ะผู้ใดเข้ามาก็ให้โชค
แม่บัวก็บ่ได้เข้ากล้องโดนแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่หยุดมานี่
แต่ว่าวันนี้นั่นสิได้ตามแม่บัวเด้ มันโดดแล้วลงให้จ้ะ ได้ตามแม่บัวเด้อพี่น้องก็ได้ตามเพิ่นหลนแล้วนะคะเพราะว่าแม่บัวเพิ่นเป็นคนฝันแม่นถ้าฝันจังซี่นี่ส่วนมาก เข้า
เข้า
เนาะแม่เนาะ
เข้าสองตัวหรือสามตัวนี่ฝันแม่นเคยเข้า บ่สองตัวก็สามตัว
เพราะว่ามีปีหนึ่งที่ว่าเลขเขาฤดูแม่ปีสอง
เข้า
ปีก่อนปีใด
ปีก่อนโอ้ยสองสามปีแล้วเดะที่เข้าดู๋ดู๋
ค่ะสองปีกว่าเนาะ
แม่น
ช่วงเฮ็ด YouTube ก็ใหม่ๆนะโอ้
แม่นเข้าดู๋ช่วง
ค่ะ
เลขก็เข้าดู๋นำ
ค่ะ จะได้ฝาก เอฟ ซี ไว้เป็นแนวทางจะได้ขอบคุณแม่บัวหลายๆที่เพิ่นเว้าสู่เราสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
ขอบคุณค่ะ แม่บัวขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับแม่ส
ะ
ะ
วัสดีครับแม่
เอฟ ซี
ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเมืองของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นละครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ